ในตาย
หน้าเอ
ล่างซ้าย
เอาตัวนี้ได้อีก
ขึ้นแล้ว
อีกตัวอยู่ยาว
หน้าเอ
สวย
ตัวตัว ทินแดด
ดินแดด
ระวังกองโดด
เลือดเต็มนะพี่ต๊อด
ออกหน้าเอปะเอาเลยตอนกลับไปซ้ายกลับเอไปเข้าเอไปเฮ้ยหน้าเอเยอะ
สวย
ในการหนึ่งได้มีเจ้าเด็กหนุ่มผู้ร้อนวิชาหมายประลองด้วยใจพยองยิ่งในสัตราตนดาบที่เลื่องชื่อในปัตภีฉันดีซึ่งความคมเป็นยอดแห่งศาสตราที่หยิบฟ้านำมาผ่าเป็นอาจม เขาท้าจะลองดีประลองตีทุกสารทิศประวัติดาบที่หนึ่งคราวมีหนึ่งลมที่จมดับเสียงกรีดร่ำให้กับปัตภีนั้นลั่นระงมสรรพสิ่งทุกอย่างก้าวที่เขาได้ผ่านอยู่ในความระทมที่จมหลักแตกหักทุกยอดวรยุทธ์ธรรมดามรดกไปตกในซอกของชำรุดดาบเดียวที่คมกริบจำชิบหายทุกภพภูมิและนั่นยิ่งทำให้ใจของเขากำเริบเสบสารในห้วงที่ฟ้าหมดแห่งรัตติกาลด้วยใจทนงเจ้าเด็กหนุ่มนั้นหมายปองที่คาดชีด้วยสายตาเขามองหาผู้ดวงชะตาที่คาดสิ้นโชคร้ายของยาจกที่ผ่านมาต้องโดนเขาฟาดดิน เขากูร้องประกาศลั่นเจ้ายาจกที่สกปรกช่างรกสายตาไอ้บ้าใบชีวิตเจ้านั้นช่างไร้ค่าคือหากแต่เจ้าจะใจกล้าเข้ามาเร็วสิเอาเลือดของเจ้าสังเวยดาบให้ข้า ฝ่ายเจ้ายาจกไม่คิดจะต่อจะตีภายในใจนั้นเพียงต้องการก็แค่อาหารมาคอยประทังชีวียกสองมือพนมแล้วก้มลงทบบรรจบธุลีเจ้าหนุ่มมองจึงยกดาบมือกำแน่นเตรียมจะฟาดฟันยาจกได้กลิ้งหลบด้วยความกลัวที่มันครอบงำดาบไปแตะแม้ปลายกายผู้ชายผู้ชอบทำและดาบจึงโกรธาบ้าคลั่งความฟันกระจุยเจ้ายาจกได้หันรีหนีไม่คิดชีวิตจนหลังมันพิงต้นไม้ลมหายใจสุดท้ายเจ้าหนุ่มฟันทางซ้ายขวาฟันทะแยงแทงแต่ไม่โดนเจ้ายาจกคมดาบสัมผัสแต่เพียงเจ้าพืชดับที่รักแรงสะบันหันฟันตีกิ่งไม้ที่โค่นหักเสียบลำคอเจ้าหนุ่มสิ้นใจในทันที
ซ้ายซ้ายซ้าย
เสียบลำคอเจ้าหนุ่มสิ้นใจในทันที
ซ้าย
Chain headshot.